มาอีกแล้วค่ะตามความเรียกร้องนะคะ 4 wheel สวยๆ 2 ประตูแคปนะคะ บอกเลยสวยจริง และคันนี้นะคะ ไม่ต้องมีประวัติก็ฟรีดาวน์ได้ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราก็กลับมาพบกันนิ้งเพชรคาร์เซ็นเตอร์กันอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราอยู่กับ ISUZU D-max 3.0 Vcross ปี 2018 ค่ะ คันนี้นะคะเป็น 4 wheel ด้วยและเป็น 2 ประตูบอกเลยค่ะ สวยมากๆ หายากสุดๆนะคะ ในช่วงนี้นะคะ หาที่ไหนไม่เจอนี่เลยค่ะ ต้องตัวนี้เลยนะคะ ISUZU V-Cross ได้เปลี่ยนลุคใหม่เป็นที่สุดของความดุดัน จากภายนอกจะหลดภายใน สไตล์ออฟโรดพันธุ์แท้ ไฟหน้าแบบ Bi-LED พร้อมกับไฟตัดหมอกครอบโครเมียมให้ความสว่างมากยิ่งขึ้นค่ะ บันไดข้างก็ออกแบบมาให้ทั้งแข็งแรงขึ้น ดูทันสมัยขึ้น สวยงามอย่างลงตัวสุดๆค่ะยางทั้ง4เส้นและแม็กแต่งให้ใหม่หมดสำหรับใครที่เป็นสายออฟโรดนะคะ คันนี้แนะนำสุดๆ ไม่ต้องไปแต่งเพิ่มแล้ว คันนี้ให้ครบจบในราคาเดียวเท่านั้นค่ะ ชุดแต่งนี้จัดมาให้เต็มๆรอบคันเลยนะคะ บันไดด้านหลังนะคะ ก็เปลี่ยนมาให้ใหม่ แม็กไลเนอร์นะคะ ไม่มีแตกไม่มีกรอบริ้วรอยน้อย สมกับเป็นรถปีใหม่ๆ เทียบกับป้ายแดงได้เลยค่ะแอบแยกไม่ออกขนของได้จริงหนักจริงเท่าไหร่ก็ทนไหว ขออนุญาตไปเปิดประตูชมด้านในกันเลยนะคะ ก็สามารถเปิดประตูกว้างๆได้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ สามารถเปิดประตูทั้งสองด้านได้ตรงนี้ ก็จะทำให้เห็นว่าทั้งที่นั่งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ นั่งได้เยอะมากๆ เบาะด้านหน้าเองก็จะเป็นเบาะผ้านะคะทำความสะอาดง่ายนั่งแล้วนุ่มสบาย ขับทางใกล้ทางไกลคันนี้เอาอยู่นั่งสบายมากนั่งมาแล้วสำหรับด้านหลังนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะหนังที่สามารถนั่งได้ประมาณ 4-5 คนเลยสำหรับรุ่นนี้นะคะ เป็นพวงมาลัยหุ้มหนัง พวงมาลัย multifunction สามารถเพิ่มลดปุ่มเสียงตรงนี้หรือรับโทรศัพท์ตรงนี้ได้เลยนะคะ มาพร้อมกับ Airbag ABS ที่มีมาให้ทั้งฝั่งคนนั่งและฝั่งคนขับเลย ความปลอดภัยเขามีมาให้พร้อม และนิ้งจะให้ดูเลขไมล์กันชัดๆได้เลยนะคะ ไม่เคยปรับแต่งเป็นเลขไมล์แท้ๆเลขไมล์ของเขานะคะ อยู่ที่เพียงประมาณ 124,000 โลเพียงเท่านั้นนะคะสำหรับรถกระบะถึกๆแบบนี้ถือว่าขับน้อยมากๆเลย อีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ ขอแนะนำเลยที่เก็บของคันนี้มีมาให้เยอะมากๆ ที่เก็บของด้านบนเขาก็มีนะคะ ส่วนด้านล่างนะคะก็จะมีจอ Entertainment ที่สามารถสัมผัสได้ สามารถใส่ CD เสียบ USB AUX ทำได้หมดเทคโนโลยีใหม่ๆ ใส่มาให้พร้อม แอร์ก็จะเป็นแอร์แบบ manual ปรับมือนะคะ และเกียร์คันนี้ค่ะ เป็นเกียร์ธรรมดา 5 speed พร้อมกับเกียร์ 4 wheel ปรับมือนะคะ ขับ 2 กับขับ 4 สามารถปรับเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยสะดวกง่ายๆ และที่วางแก้วน้ำ2ใบนะคะ ที่เก็บของใหญ่ๆ 1 ช่อง ในส่วนของด้านหน้าฝั่งคนนั่งนะคะ เขาก็จะมีที่เก็บของมาให้ 2 ช่องเลย เพราะว่าขับไปแล้วอาจจะโยกเยกไปตามท้องถนน แต่ถ้าเก็บของไว้ตรงนี้จะได้ไม่ต้องหล่นหายนะคะ ในส่วนของด้านบนนะคะ ก็สะอาดสุดที่บังแดดก็มีกระจกมาให้ด้วย ตรงกลางนะคะก็จะมีช่องใส่แว่นตา ไฟอ่านหนังสือ 2 ดวงสว่างชัดเจนไม่บกพร่องเด้อ เจ้าของเก่าดูแลมาดีมากๆเลยนะคะ ทั้งหมดนี้ดูสะอาดมากๆสำหรับกระจกทั้ง 4 ด้านนี้เป็นกระจกไฟฟ้า เป็นออโต้1ด้านฝั่งคนขับ และกระจกมองข้างก็สามารถปรับไฟฟ้าได้ด้วยเช่นกันนะคะ ถ้าจะให้แนะนำพูดถึงห้องเครื่องคันนี้นะคะ ไม่ต้องพูดเยอะเลยค่ะ เครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์ขนาด 3,000 ซีซีขุมพลังเต็มที่ใส่มาให้สุดเครื่องยนต์ DDI สำหรับตัวนี้เองนะคะคันหน้าก็เดิมๆค่ะ เพราะคันนี้นะคะรับรองได้เลยไม่เคยโดนชนหนักหรือจมน้ำมาแน่นอนรับประกัน ห้องเครื่องสวยๆใหม่ๆ ไม่มีย้วยไม่มีย้อย หลายๆคนนะคะที่ชอบเล่นตัวนี้ซื้อตัวนี้เพราะว่าอะไหล่ถูกมากๆ สามารถหาได้ง่าย และแถมยังประหยัดน้ำมันอีกด้วยค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ ถือว่าเป็นรถที่สภาพดีมากๆ ถ้าไม่อยากพลาดรถสวยๆแบบนี้ รีบกดไลค์เพจ Facebook หรือแอดไลน์ตามด้านล่างนี้มาได้เลยนะคะ สำหรับสายออฟโรดนะคะ คันนี้นี่ต้องมีเลยพร้อมราคาโปรโมชั่นวันนี้นะคะ เพียง 640,000 บาทเพียงเท่านั้นนะคะ คันนี้ไม่ต้องมีประวัติก็ฟรีดาวน์ได้ และคันนี้นะคะ ค่างวดส่งเพียง 11,500 บาท คุณผู้ชม 11,500 บาทก็ได้รถสวยๆ รถปังๆ ออฟโรดขับไปเที่ยวไหนมาไหนนะคะ ดูเท่สุดๆเลย และคันนี้นะคะยังได้ของแถมเป็นประกันชั้นหนึ่งไปให้ด้วยเลยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งที่แถมให้ด้วยเลย มูลค่ามากกว่า 15,000 บาทนั่นก็คือยางใหม่ๆ ทั้ง 4 เส้นไปให้ด้วยเลยค่ะ อย่างที่เห็นไปนะคะยางสวยมาก มีแต่คำว่าคุ้มกับคุ้มค่ะ ซื้อรถกับร้านเราเพชรคาร์เซ็นเตอร์พร้อมของแถมอีกมากมายนอกจากนี้นะคะ ตามด้านข้างนี้ให้กับคุณผู้ชมมาให้ด้วยเลยค่ะสำหรับท่านใดนะคะ ที่อยากเข้ามาชมรถตัวจริง สามารถเข้ามาชมได้ที่ร้านเพชรคาร์เซ็นเตอร์ทั้ง 3 สาขาในจังหวัดกำแพงเพชรได้เลย หรือถ้าหากคุณผู้ชมไม่ได้อยู่จังหวัดกำแพงเพชรแน่นอนค่ะ เราก็ต้องมีบริการเซ็นบริการส่งรถถึงหน้าบ้านคุณนะคะ หากคุณกำลังมองหารถสวยๆสักคันพร้อมบริการทุกระดับประทับใจ อย่าลืมมาเป็นครอบครัวเดียวกับเราเพชรคาร์เซ็นเตอร์นะคะ